สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาแนะนำเว็บงานออนไลน์มาใหม่ มาแนะนำกับสมาชิกทุกคนด้วยนะคะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ
Jack it up.
ส่วนวิธีการสมัครนะคะก็มีดังนี้นะ ช่องแรกนะคะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะสำหรับเว็บนี้เขาให้ใส่เลขศูนย์นำหน้านะคะ เราก็ใส่ไปนะ ช่องนี้นะคะให้นำตัวเลขที่อยู่ด้านขวามือนี้นะคะมาใส่นะ ส่วนสองช่องนี้เป็นรหัสผ่านของเรานะคะ จะตั้งเป็นหกตัวหรือสิบตัวก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นรหัสเชิญของแอดเองนะคะอันนี้มันจะขึ้นให้เองโดยที่เราไม่ต้องกรอกนะคะ หลังจากกรอกข้อมูลครบหมดทุกช่องแล้วนะคะ ก็กดสมัครไปได้เลยนะคะ หรือใครอยากจะดาวน์โหลดแอปก็สามารถที่จะโหลดได้ตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปที่แล้วนะคะ แอดก็สอนวิธีการทำงานกดไลค์กดแชร์ผ่าน TikTok ไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะสอนวิธีการทำงานผ่าน Facebook นะคะ ซึ่งมันจะได้เงินมากกว่านะคะ จากที่เราได้วันละห้าบาท ก็จะได้วันละแปดบาทนะคะ ยังไงเราไปดูกันเนาะ หลังจากที่สมัครแล้วเราก็จะเข้าสู่ระบบนะคะ ถ้าใครไม่มีลิงก์เข้าระบบเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์เข้าระบบไว้ใต้คลิปนะคะ อันนี้แอดได้ทดลองดูนะคะ ก็คือแอดก็ได้มานะ สมาชิกฟรีนะคะ ทำได้ตลอดนะคะ ได้หนึ่งงานนะคลิปที่แล้วแอดก็ได้สอนวิธีการตั้งค่าข้อมูลแล้วนะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถที่จะย้อนเข้าไปดูคลิปที่แล้วได้นะคะ สำหรับการตั้งค่านะ คลิปนี้จะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาบอกวิธีการทำงานผ่าน Facebook นะคะ ก็ให้กดเข้าไปที่ Facebook นี่นะ เมื่อเช้าแอดทำก็คือมันมันได้เยอะนะคะ ได้งานละแปดบาทเลยนะคะ ก็กดเข้าไปที่สมาชิกทั่วไปนะคะ นี่เห็นไหมคะ ได้งานละแปดบาท ถ้าใครทำผ่าน Facebook นี่จะได้งานละแปดบาทนะคะ ก็กดรับงานไปเลยนะคะ หลังจากที่กดรับงานแล้วงานที่เรากดรับมามันก็จะมาอยู่ที่คำว่าภารกิจนะ เราก็กดเข้าไปนะคะ อันนี้แอดทำไปแล้วนะคะ มันก็จะเหมือนกันเลยกับ TikTok นะคะ ก็คือเปิดลิงก์เข้าไป หลังจากเปิดลิงก์เข้าไปมันก็จะลิงก์ไปที่ Facebook นะ จากนั้นก็ให้กด กดถูกใจอะค่ะ แล้วก็แคปภาพเนาะ จากนั้นเราก็มากดส่งภาพได้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ สำหรับเว็บนี้นะคะ ก็คือกดไลค์แล้วก็แคปภาพนะคะ แอดก็อยากจะมาแนะนำว่าให้ทำผ่าน Facebook นะคะ ไปดู TikTok นะคะว่ามันต่างกันมากเลย ถ้าใครทำผ่าน TikTok นะคะ จะได้แค่ ห้า บาทเองนะคะ เพราะว่าเมื่อวานแอดก็ทำผ่าน TikTok นะคะ แต่วันนี้แอดก็เลยลองมากดดูที่ Facebook นะคะ ซึ่งงานของ Facebook มันได้เยอะกว่านะคะ นี่เห็นไหม แปด บาทนะ ลองทำดูนะคะ งานอื่นก็จะเป็น ห้า บาทอยู่นะคะ แต่ถ้าใครกดเข้ามาเจอ Facebook ที่เป็น แปด บาท ก็กดรับ แปด บาทไปได้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนแอดหรือเปล่านะคะ ก็ลองกดเข้ามาดูนะ ซึ่งราคามันก็จะไม่ เอ่อ ไม่เหมือนกันนะคะ แปด บาทนี้จะมีอยู่ สาม หรือเปล่า ถือว่าเหลือเยอะอยู่นะคะ นี่สังเกตตรงนี้ ตรงนี้ให้ดีนะคะ งานที่เหลืออยู่ เจ็ดร้อยสามสิบหก นะคะ อันนี้งานที่เหลืออยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้งานที่เหลืออยู่ แปดสิบสี่ งานนะคะ ก็เราก็ยังทำได้อยู่นะคะ นะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำก็กดเข้าไปที่ Facebook แล้วก็กดรับงานไปเลยนะคะ หนึ่งงานนะคะ จะได้วันละ แปด บาทนะ ก็จะช่วยให้เราถึงยอดถอนเร็วขึ้นนะคะ เว็บนี้ถอนขั้นต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เข้าบัญชีธนาคารนะ สมาชิกท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็สามารถที่จะสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ จากนั้นก็ ดูคลิปให้จบนะคะ หรือใคร ที่ยังตั้งค่าธนาคารไม่เป็นก็ย้อนไปดูคลิปที่แล้วนะคะ แอดสอนวิธีการตั้งค่า แล้วก็สอนวิธีการตั้งรหัสกองทุนนะคะ เวลาที่เราจะถอนนะคะ เราต้องใส่รหัสกองทุนนะ ส่วนใครที่มียอดตรงนี้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็สามารถที่จะกด ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะคะ กดที่เนี่ยกระเป๋าของฉันเนี่ยนะคะ จากนั้นก็กดถอนได้เลยนะ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะ ก็กดไปที่ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็กดไปที่บริการลูกค้านะ อ่า มันก็จะลิงก์ไปหาแอดมิน และแอดมินระบบเขาก็จะส่ง Open Chat ให้เรานะคะ เราก็กดเข้าไปเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ เว็บนี้นะคะ เป็นเว็บกดไลค์กดติดตามนะคะ ก็ง่ายๆเนาะ สมาชิกท่านไหนที่เคยทำงานเกี่ยวกับพวกกดไลค์กดติดตามแคปภาพส่งนะคะ ก็คงจะเข้าใจได้ง่ายๆนะคะ สำหรับการเชิญเพื่อนนะ ก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปโพสต์ตามกลุ่ม ไลน์ ตามกลุ่ม Facebook นะคะ ที่เกี่ยวกับงานออนไลน์นะ ก็สามารถที่จะให้เรา เพิ่มรายได้ของเราได้ ถ้าสมาชิกคนนั้นสมัครเข้ามา และทำงานกดและทำการกดงานนะคะ เราก็จะได้ค่าคอมเห็นไหมคะ แอดก็ได้นะคะ อันนี้แอดก็ทำฟรีนะคะ ก็คือสมาชิกที่เขาเข้ามาเขาก็สมัครต่อนะคะ แอดก็ขอบคุณมากนะคะ ถ้าใครสมัครต่อลิงก์แอดนะ ก็ขอบคุณมากเลยเนาะ ก็จะได้ค่าคอมจากลูกทีมของเราทำงานด้วยนะคะ อันนี้ อันนี้แอดก็จะเน้นให้ทำฟรีนะคะ แนะอาศัยให้แนะนำเพื่อนเอานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เว็บเปิดใหม่เยอะมาก คือเปิดเร็วไปเร็ว คือ ใหม่มาเก่าไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทำฟรีไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่จ่ายเรายังไงเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินเนาะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาแล้วก็เข้ามาดูรายละเอียดต่างๆนะ ฟังก์ชันต่างๆของทางเว็บเขาได้เลยนะคะ ถ้าสนใจก็ค่อยทำเนาะ ถ้าใครไม่สนใจก็สามารถที่จะผ่านไปได้เลยนะคะ เพราะแอดก็ไม่ได้บังคับอยู่แล้วเนาะ ว่าต้องทำทำทำตามแอปทุกทำตามแอดทุกเว็บนะคะ ใครที่สนใจอยากจะหารายได้ให้กับตัวเอง หารายได้เสริมอันนี้เขาก็ให้ทำฟรีนะคะ สมาชิกฟรียังทำได้ตลอดนะนะ ตอนนี้เขายังไม่ได้เปลี่ยนกฎอะไรนะคะ ยังเป็นกฎเดิมอยู่ก็คือสมาชิกฟรีทำได้ตลอดนะคะ ถอนขั้นต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะ แต่ถ้าใครมี Facebook ก็ กดเข้าไปที่ Facebook นะคะ มันจะมีงานละ แปด บาท ก็กดเลือกรับเข้ามาทำงานได้เลยนะคะ เราก็จะได้วันละ แปด บาทเนาะ แต่ถ้าใครทำผ่าน TikTok ก็จะเห็นว่ามันแค่ราคาแค่ ห้า บาทเองนะคะ เลือกราคาที่แพงนะคะ แอดขอแนะนำให้ทำ Facebook ไปก่อนเนาะ จนกว่างานของ Facebook มันจะหมดนะคะ เนี่ย จนกว่างานตรงเนี้ยมันจะหมดนะคะ เราก็ ค่อยรับงานละ ห้า บาทนะคะ โอเคค่ะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ใครที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ แต่แอดขอแนะนำว่า ให้ดูคลิปให้จบนะคะ แล้วจะได้เข้าใจเนาะ จะได้ไม่งงนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ